สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Nai Sweden ค่ะ คือคลิปนี้นายไปเจอเอกสารของคุณครูเตือนตานะคะ จากเพื่อนเรียน เอ เอส เอฟ อี นะ ครูเตือนตาเนี่ยคือแกจะสอนเกี่ยวกับเขาเรียกอะไร คลาส C D แล้วก็ grund นะครับเพื่อนขาพอดีนายไปเจอเอกสารนี้ว่านายคิดว่ามันน่าสนใจนะเกี่ยวกับ Nationellt Prov หรือว่าการสอบนะการสอบ Nationellt Prov หรือว่า เอ็น พี นั่นเองนะในระดับครุส B C แล้วก็ D นะครับเพื่อนขาเรามาดูกันนะว่าอ่าเขามีอ่าเขาเรียกเงื่อนไขหรือว่าอะไรประมาณไหนนะเพื่อนขา National Nationellt Prov ก็คือสอบระดับชาตินั่นเองนะเพื่อนขาเริ่มจาก B นะเพราะว่าไหนก็เริ่มจาก B นะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะไปหาข้ออ่าข้อสอบเก่าๆไปได้ที่นี่นะ ดับเบิลยู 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 ดอท กัมลาพรูฟ och exempel uppgift i svenska för invandrare S F I เนาะอันนี้เป็นข้อสอบเก่าๆเนาะ อ่าเรามาดูกันว่าข้อมูลเกี่ยวกับแต่ละระดับแล้วกันเพื่อนขาเนาะ การสอบทดสอบระดับชาติหรือว่า เอ็น พี นะในในพวก เอ็น พี แล้วกันนะเพื่อนขาก็มีอยู่สี่ part เนาะสี่ part นะคืออ่า skriva การเขียนนะคือเขียนคือหกสิบนาทีเนาะ อ่า läs läsa คืออ่าเขาจะแบ่งเป็น A กับ B นะมีสอง part นะ A B นะคือหกสิบถึงเจ็ดสิบนาทีเนาะแล้วก็ höra คือการฟังนะการฟังแล้วก็ตอบนะมีอ่าสอง part เหมือนกันนะ A กับ B นะยี่สิบนาที แล้วก็มี prata คือการพูดนะสิบนาทีนะครับเพื่อนขาเนาะก็คือนี่คือ Nationellt Prov นะระยะเวลาในการสอบนั่นเองเพื่อนขาเนาะ อ่าเรามาดูของครุส B กันก่อนนะของครุส B ก็คือการเขียนการอ่านการฟัง อ่าอันนี้คือไม่ไม่เนาะ เรามาดูการเขียนนะการเขียนคือหกสิบนาทีนะในคลาส B เนี่ยคือก็คือแบบว่าจุดประสงค์ก็คือเพื่อทดสอบความสามารถของนักเรียนในการเขียนข้อความง่ายๆเกี่ยวกับตัวเองในสถานการณ์ปกติในชีวิตประจำวันเนาะก็คืออาจจะเป็นอ่าเขียนอ่าจดหมายเนาะอาจจะว่าเขียนจดหมายให้นักเรียนเขียนจดหมายหรือว่าเขียนอ่าเกี่ยวกับเล่าเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเนาะเพื่อนๆขาเนาะ ก็คือ นี่นะครับ skriv enkla texter คือเขียนข้อความง่ายๆเขียนข้อความง่ายๆนะ om sig själv เกี่ยวกับตัวเองนะใน vanlig situation i vardagliv คือในชีวิตประจำวันนั่นเองเนาะ อ่าอันนี้คือ du läser instruktion till uppgift högt för elever till skriva en brev อันนี้ไม่เป็นไรนะเขียนข้อความง่ายๆแล้วกันนะคลาส B นะ อ่าไป läsa อ่านนะอ่านแล้วก็ตอบนะมันมี A กับ B นะครับเพื่อนขาเนาะก็คืออ่าสำหรับ B นะจะอ่านบทความสั้นๆเช่นอ่านเนื้อเรื่องแล้วอาจจะมีคำถามที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอ่านแล้วก็ตอบนั่นเองนะอาจจะเป็นบทความหรือว่าเป็นอ่า dialog นะ dialog คือการสนทนานะแล้วก็มาตอบคำถามนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาในของครุส B นะ อ่า höra คือการฟังนะการฟังคือยี่สิบ ยี่สิบ นาทีนะ A กับ B นะก็คืออ่าสำหรับการสอบการฟังเนี่ยจะฟังจากเครื่องบันทึกเสียง เช่นรายการข่าวหรือว่าอ่านข่าวนะอ่านข่าวเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์อัตโนมัตินู่นนี่นั่นนะเพื่อนๆขานะส่วนในเรื่องของการฟังนะส่วนใหญ่ก็เป็นบทความสนทนากันนะแล้วก็คือให้เราตอบคำถามนั่นเองเนาะ ส่วน part สุดท้ายคือ part ของ prata หรือว่า tala ในสิบนาทีเนี่ยก็คือการสอบพูดปากเปล่าเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบความสามารถของนักเรียนในการสื่อสารกับความสามารถในการตอบคำถามที่เชื่อมโยงกับสถานการณ์ชีวิตประจำวัน ก็คือตามที่ของนายถ้าไปสอบก็คือเกี่ยวกับเล่าเปล่าเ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 ล่าประวัติของตัวเองนะว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรมานู่นนี่นั่นนะก็คือสามารถที่จะครูถามแล้วก็สามารถที่เราจะตอบได้นั่นเองนะคือของ part B นะครับเพื่อนขานะส่วนในของ part อ่า C กับ D เดี๋ยวนายก็ค่อยมาทำคลิปอีกทีก็แล้วกันนะอันนี้คือเอา B ก่อนแล้วกันนะครับเอา class B นะ คืออ่าสอบพูดคือพูดเล่าประวัติบางทีก็เล่าผิดเล่าถูกนะเพราะว่าบางทีก็ไม่ไม่ได้นึกถึงอ่าเขาเรียกอะไรไม่ได้นึกถึงอ่าอดีตกับปัจจุบันนู่นนี่นั่นนะแต่ก็โอเคให้เราสามารถที่จะแสดงให้เห็นให้ครูเห็นว่าเราสามารถพูดได้สื่อสารได้ถ้าครูถามมาคือเราตอบกลับไปได้นั่นเองนะแต่ส่วนใหญ่ครูก็แบบว่าถ้าเรานึกไม่ออกครูครูก็จะตั้งคำถามให้เราพูดไงถ้าเราบางทีอ่ะมันยากที่เราจะอธิบายคนเดียวนะ แต่ครูก็จะช่วยด้วยบางทีครูก็เออเธอเล่าเรื่องนี้เออเธอเล่าเรื่องนี้นั่นเองนะครับว่าคลาส B ก็จะเป็นแบบว่าง่ายๆก่อนนะง่ายๆนะคือเขียนง่ายๆในชีวิตประจำวันพูดง่ายๆในชีวิตประจำวันนะส่วนอ่านกับฟังก็คือแบบว่าบทความสั้นๆนั่นเองค่ะเพื่อนๆขา